สวัสดีครับทุกท่าน ผมจะพามาดูกราฟของ Bitcoin นะครับผม มาดูกราฟของ Bitcoin นะครับ Bitcoin ในใน time frame ของต่างๆนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ผมว่า Overbought Oversold แล้วหรือยังนะครับ ก็เขาขึ้นมาตามที่ทำคลิปไว้นะตอนเช้านะครับ อยู่แถวโซนแนวต้านนะครับผม สี่หมื่นแปดพัน เกือบเกือบห้าร้อยนะครับ ก็ time frame เอ็ม ห้า นะครับ สามารถขึ้นต่อได้นะครับ พยายามไป test อยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆนะ สี่หมื่นแปดพันสี่ร้อยแปดสิบแปด นี่คือเราใช้การเทรดตลาด forex นะครับเพื่อนๆ ก็หวังว่า มาดู time frame ย่อยก่อนนะครับ อาร์ เอส ไอ ก็อยู่ต่ำมาก สามารถที่จะวิ่งวิ่งไปได้นะครับ แท่งนี้นะครับผม ตอนนี้ สี่หมื่นแปดพันสี่ร้อยห้าสิบหก นะ สี่ สี่ สี่หมื่นแปดพัน สี่หมื่นแปดพันสี่ร้อยห้าสิบแปด ตอนนี้เวลา สิบสี่จุดศูนย์ห้า น แท่งบ่ายสองต้องวิ่งนะครับผม ดูด้วยการตลาดเต็ม loop แล้วนะครับ ตอนนี้ time frame เอส หนึ่ง นะ เอส หนึ่ง เอส หนึ่ง Overbought เรียกว่าไม่ Overbought หมายความว่าอ่ามันอยู่ในเกณฑ์ที่ระดับกลางตรงนี้ แสดงว่าไปต่อได้นะครับ ยังไม่สุดถ้าเกิดมันหักงอแบบอแบบนี้มันจะลงมานะครับ ตอนนี้ผมอาจจะพูดวกไปวนมานะครับ ก็ไม่ค่อยได้พักผ่อนด้วย ก็เลยเสียงอาจจะติดติดกัดกัดนะครับ ผมอาจจะพูดไปวกไปวนมานะครับ เพื่อนๆ ก็เอาเป็นว่านี่คือ อาร์ เอส ไอ นะครับ อยู่ระดับตรงนี้นะครับ นั่นหมายความว่า หกสิบ มีโอกาสขึ้น สี่สิบ มีโอกาสลง แต่เป็นเทรนขาขึ้นก็ต้องวนกลับไป loop ตรงนี้นะครับ สี่หมื่นเก้าพัน ดอลลาร์ หนึ่งร้อย นะครับ จะเป็นเทรนนี้นะครับ เมื่อ break trend นี้ได้ก็จะเป็น สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย นะครับ แท่งนี้จะเกิด price action เกิดขึ้นนะครับ แท่งเทียนนี้นะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้ แล้วเดี๋ยวแท่งบ่ายสองนะครับ บ่ายสามก็จะมา support ดึงไปที่ สี่หมื่นเก้าพัน ดอลลาร์ แบบนี้ได้ คิดว่านะครับ แต่ต่อจากนี้ไปก็ต้องผ่าน สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย ดอลลาร์ได้ก่อนนะครับผม ก็มาดู time frame ของ เอส สี่ นะครับ เรียบร้อยสบายใจได้เลยนะครับเพื่อนที่เราเห็นครับตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆดูนะครับ ผมว่าเป็นยังไงบ้าง เพราะก่อนหน้านี้เขา break trend มาเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ คือหนึ่งนะครับหนึ่งตรงนี้นะครับสองตรงนี้สองตรงนี้นะครับผมแล้วก็ขึ้นไปสามขึ้นไปสามตรงนี้ขึ้นไปสี่ตรงนี้นะครับ ผมไม่ผมนับ wave ไม่เป็นนะครับ แต่ผมแค่ดูสิ่งที่ผ่านมาแล้วก็คาดการณ์ในอนาคตห้านับตรงนี้นะครับห้านับตรงนี้นั่นหมายความว่าถ้าเกิดเวลาปัจจุบันอยู่ตรงนี้นะครับ ล่าสุดที่เราเห็นแล้วก็กราฟ stochastic มันอยู่ยอดแบบนี้ แสดงว่ามันต้องลงแบบนี้ราคาก็ต้องดิ่งลงมาที่เดิม แต่ตอนนี้ เส้น stochastic มันอยู่ตรงนี้ นั่นหมายความว่าห้าใช่ไหมครับ ตรงนี้ต้องเป็นหกสิครับหกก็ต้องไปแสกหน้าไป ถ้าเกิดว่าเส้น อาร์ เอส ไอ มันอยู่ time frame เอส สี่ อยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ มันก็แสกหน้าไปได้ที่ตรงนี้ก็ไม่ผ่าน new high ก่อนหน้านี้ แสดงว่ามันอยู่ตรงนี้ แต่มันอยู่ตรงนี้แล้ว นั่นหมายความว่ามันจะ take ขึ้นไปเป็นแบบนี้ได้ แล้วก็มันจะผ่านตรงนี้ได้ถูกไหมอ่า มันจะผ่านตรงนี้ได้ สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย อย่างแน่นอนนะครับ นี่คือขอย้ำว่าอย่างแน่นอนสำหรับผมนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูด้วยกันว่ามันสามารถไปต่อได้อีกไกลแค่ไหน แต่ time frame เอส สี่ นะครับ เกิด price action เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ก็คือเราต้องคาดการณ์ก่อนไม่ใช่รอให้มันเกิดขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาเส้นค่าเฉลี่ยตรงนี้ออกนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวขอออกนะครับ เดี๋ยวเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เรามาดูการกลับตัวนะครับ เรามาดูการกลับตัว ตอนนี้ volume สวยมากเลยนะครับ มีแรงซื้ออย่างหน่วงแน่นนะครับ ที่ผมดูกราฟแล้วนะครับ ดู volume แล้วนะครับผม ก็โซนนี้นะครับจะต้อง take ขึ้นไปนะครับผม เพราะว่าขัดสิ่งมันมันไม่มีขัดแย้งครับ เพราะว่าถ้าเกิดกราฟอยู่ตรงนี้ แล้วเส้น stochastic อยู่นี้มันต้องลงมาโซนนี้ แต่ตอนนี้มันอยู่ตรงนี้นะครับ ผมคิดว่ามันจะขึ้นนะครับ เส้น stochastic เราไว้ดูการเข้าและออกออเดอร์ไปประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเป็นเทรนขาขึ้นเนี่ย ต่อให้มันลงแค่ไหนมันมันก็ไม่ไม่ลงนะครับต่อให้กราฟตรงนี้มันลงก็จริงนะครับ ลงลงเยื้องออกยาวแต่แท่งเทียนยกตัวสูงขึ้น ยกตัวสูงขึ้น เหมือนเราเราขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็เหยียบเหยียบเกียร์ไว้นะครับ แต่บิดคันเร่งตลอด แต่มันไม่หยุดจะหยุดไม่หยุดจะหยุดไม่หยุดแต่มันไปตลอดเมื่อเราปล่อยเกียร์มันจะไปฟิวมันไปเลยเหมือนปลากระพงที่มันลากเบ็ดนะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่ก็ปลาซิวปลาสร้อยก็ลากได้นิดหน่อย นี่คือแนวคิดนะครับ ก็จะ take ขึ้นไปที่ สี่หมื่นเก้าพันสามร้อย ดอลลาร์ได้เลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันมีแรงเหวี่ยงเกินแนวต้านไป ห้าหมื่น ห้าหมื่นสองพัน ดอลลาร์ได้นะครับสำหรับวันนี้มีแรงขึ้นนะครับเพื่อนๆ มาดูด้วยกันว่าจะจริงหรือเปล่านะครับ เอส สี่ จะต้องเป็นแท่งสีเขียวแล้วก็ประกอบด้วยตรงนี้จะเกิดเป็น price action แล้วก็แท่งแท่งเทียนตรงนี้จะเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลงรีบลงคลิปให้เร็วที่สุดนะครับในการคาดเดาของผมเผื่อว่าเป็นประโยชน์สำหรับบางท่านที่เข้ารอเทรดตลาดนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นแนวในการตัดสินใจนะครับ ตรงนี้นะครับ price action เกิดขึ้นนะครับ แท่งเทียนสีเขียวเกิดขึ้น แท่งสองข้อเรียบร้อยยกฐานขึ้นผ่าน สี่หมื่นเก้าพัน ดอลลาร์ สี่หมื่นเก้าพันสามร้อย ดอลลาร์ คิดว่าจะเป็นไปได้นะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเส้น stochastic ใดก็ไม่ได้สูงมากนะครับผมนะครับ ก็โอเคนะครับ พยายามอยู่ในเส้นแนวนี้อยู่นะครับเพื่อนๆเนี่ยแนวต้านนะครับ แนวต้านก็พยายามรับอยู่ในเส้น บี บี กลางนะครับ บี บี กลางตรงนี้ผมคิดว่าอ่าวันนี้ week นี้ใช่ไหมครับ นี่คือ time frame day day เขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มีการหลอกลงมาก่อนนะครับ แล้วก็ทำไส้ แล้วก็ตรงนี้เป็น price action เป็น price action แบบนี้ เขาจะเป็นแบบนี้ day วันนี้จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ทะลุ new high นะครับ เป็นเทรนขาขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ จบนะครับผมก็ ห้าหมื่นสองพัน ดอลลาร์ วันนี้คืนนี้นะครับ ลุ้นกันต่อไป หวังว่าจะไปถึงนะครับ โอเค ก็จากแนวรับกลายเป็นแนวต้านนะครับ นี่คือแนวต้านของ time frame ไหนที่ผมตีไว้นะครับ โอเค เส้นออกก่อนนะครับผม โอเค นี่คือเป็นการคาดเดาของผมล้วนๆเลยนะครับผม แล้วก็เดานะครับผมประมาณนี้นะครับ แนวต้านนะครับ แนวต้านของ เอส หนึ่ง นะครับ แนวต้านของ เอส หนึ่ง จะอยู่โซนนี้นะครับ time frame time frame เอ็ม สามสิบ นะครับ แนวต้านอยู่โซนนี้นะครับ เพื่อนหวังว่าจะทะลุไปได้นะครับ เพราะว่ายังมีแรงขึ้นอีกมหาศาลนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวดูด้วยกันนะครับ ตรงนี้นะครับเพื่อนๆ แนวนี้เลยนะครับ แนวต้าน แนวต้านสิ่งที่คุณจะเจอต่อจากนี้ไปเนี่ยทำไส้พวกเนี้ย อ่า ไส้ต่างๆเหล่านี้ครับ เขาพยายาม test ให้ยืนเหนือเส้น บี บี กลางตรงนี้อยู่นะครับ ลงแต่มีแรงซื้อ ลงแต่มีแรงซื้อ ผมคิดว่าจะต้องเป็นลักษณะแบบนี้ นี่คือความคิดนะครับ อ่า ดูจากกราฟ ดูจากการเดากราฟนะครับผม ไม่ได้ซื้อแบบลอยๆนะครับ โอเคนะครับ ก็หวังว่าลุ้นให้ผ่าน สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย ไปได้นะครับ หวังว่าจะเป็นแบบนั้นนะครับผม โอเคนะครับ เอส สี่ เอส สี่ นะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก ไปแน่นอนนะครับผมก็ลุ้นกันต่อไปนะครับ เพราะว่าเขาพยายามสร้างฐานเรามาดูโซนนี้นะครับ เราฝึกดูโซน โซนเราต้องย้อนดูอดีต อ่า อดีตที่มันกดตัวลงมาแบบนี้ มันจะกดตัวลงมาอีกหรือ หรือมันจะกลับเป็นแบบนี้ เราก็มาหาดูนะครับ ลงแบบนี้ลงมา แสดงว่าเราต้องไปหาก่อนหน้านี้ที่มีลักษณะนิสัยแบบนี้ อ่าต้องมีลักษณะนิสัยแบบนี้ อ่า เป็นนิสัยแบบนี้ได้ไหมอ่า เป็นนิสัยแบบนี้ได้ไหม ที่ราคาล่าสุดที่ผมทำให้ดูก่อนหน้านี้ เป็นแบบนี้ได้หรือเปล่า อ่า เราต้องฝึกสังเกต ต้องฝึกไปดูบ้างนะครับเพื่อนๆ อ่า ลงมาใช่ไหมครับ อ่า sideway โอเค เมื่อเบรกที่ผมบอกว่าเบรกใช่ไหมอ่า นี่ราคาที่เราเจอกันตอนนี้นะครับ ที่เราเจอตอนที่ สี่หมื่นแปดพัน นะตอนนี้ แต่มันจะเป็นแบบนี้ได้หรือไม่ อ่า มันจะเป็นได้ เดี๋ยวเราไปดูแบบนี้กันนะครับ กอขวดที่เกิดตรงนี้ อ่า มาดูกอขวดที่เกิดตรงนี้ อ่า นี่คือการกอขวดที่เกิดตรงนี้ และ support ด้วยเส้น ไอ ไอ ตรงนี้นะครับเพื่อนๆ โอเคนะครับ ตรงนี้จะขึ้นเป็นแบบนี้แท่งเดียวยาวเลย จะเป็นลักษณะแบบนี้ อ่า นี่แท่งเทียนอยู่แบบนี้ อ่า นี่คือเป็นลักษณะแบบนี้ หรือเพื่อนๆคิดว่ามันเป็นลักษณะแบบนี้ครับ ลงมา อ่า แบบไหนดี ขึ้นหรือลงครับเพื่อนๆ ขึ้นหรือลงครับ แต่ผมคิดว่าขึ้นนะครับ ผมคิดว่าขึ้นนะครับผม โอเค คลิปนี้ผมจะรีบลงเผื่อว่าเพื่อนๆตัดตัดสินและหรือดูแล้วมีประโยชน์นะครับเพื่อนๆ ก็ที่เพื่อนๆเห็นตรงนี้นะครับ โอเคครับ โอ้โหนะครับ shibainu ไปเลยจ้า โอ้โห มาแล้วครับ มาแล้วครับผมไปเลยนะครับผมนะครับ ราคาไหนก็ได้เราไม่สนใจนะครับ เพราะว่าเรา เก็บเต็มปอดนะครับผม วันนี้ก็ไปอีกครับผม วันนี้ก็ไปอีกสอง สองแสนนะครับสำหรับshibainuนะครับผมก็ไปอีกนะครับ ว่าทำไมผมก็แล้วมันย่อทันทีเลยทุกทีเลยนะครับ ไม่อยากบอกใครเลยนะครับผม โอเค ก็หลุดบ่วงเลยนะจ๊ะ จะหลุดบ่วงเลยนะครับเพื่อนนี่คือshibainuนะครับ เดี๋ยวไปดูตัวอื่นก่อน ที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ก็มันมีเหรียญ up เหรียญ down ด้วยนะ เหรียญ up หมายความว่าถ้าเกิดเราถือ สมมติว่าเราซื้อตัวแม่นะครับ ada ถ้าตอนนี้คุณคิดว่าเทรนเป็นขาขึ้นใช่ไหมถ้าเราซื้อ ada นะครับ ตอนนี้บวก สี่เปอร์เซ็นต์แต่สิ่งถ้าคุณคุณซื้อ ada ada up หมายความว่าแทงแทงว่าแม่มันจะขึ้น แม่บวกนิดหน่อยลูกไปสิบอ่า แต่ถ้าเกิดว่าแทงว่าแม่จะลง อ่า แม่ลง สี่เปอร์เซ็นต์แต่มันเรากำไรเป็น สิบเปอร์เซ็นต์หมายความว่าตัวลูกเนี่ยลงไป สิบเปอร์เซ็นต์แสดงว่ากำไร หมายความว่าแทงให้ได้ตามฝั่งที่เราทายขึ้นทายลงนะครับ เพื่อนๆ ข้อตัวนี้ถือข้ามคืนได้นะครับ ไม่มีคำว่าล้างพอร์ต ถ้าผิดทางก็คัดทิ้ง หรือถ้าผิดทางหนักมากๆ ก็ต้องถัวถัวถัวจนกว่ามันย้อนกลับมาทางใดทางหนึ่งที่ถูกทางแล้วเราแค่พอร์ตได้ แต่ถ้าเกิดว่าคิดว่าเงินเท่านี้ หนึ่งหมื่น บาท จะลงทุนกับ ada อ่า ถ้าเกิด ada บวกไป สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้อาจจะบวกไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์เหรียญ up นะครับ คือคือเหรียญ up เหรียญ down นะครับเพื่อนๆเหรียญ up เหรียญ down ผมดูให้นะเผื่อเดี๋ยวมีคนแอบแอบแอบซื้ออีก อ่าเพื่อนๆดูนะเหรียญ up เหรียญ down อ่าเหรียญ up เหรียญ down มีโอกาสขึ้นไหมอ่าต้องศึกษาเพิ่มเติมนะ เอามาแค่บอกกล่าวเฉยๆนะครับผม ตัวต่อไปผมจะไปดูแล้วนะครับ ada มันกัดใจวัยรุ่นมากเลย มันอยากจะไปนะครับผมรู้นะครับ มันอยากจะไปมากๆเลยนะครับสำหรับ ada ดูนิดหน่อย ada ก็โอเคเนี่ยเนี่ยเนี่ย ada ทำท่าเหมือนกันแล้วนี่จะระเบิดแล้วเดี๋ยวจะเหมือนจะเหมือนชิบะนะครับเพื่อนเนี่ยเนี่ยเห็นไหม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 สวยมากเลย โอ้โหนะครับนะครับ มันจะไปแล้วนี่หลุดบ่วงแล้วเส้นนี้ด้วยนะครับ เส้นเส้นที่อยู่ตรงนี้แล้วตัดขึ้นเรียบร้อยแล้วนี่วิ่งแล้วครับ อืมโอเคนี่วิ่งแล้วนะครับเพื่อนๆคอยให้มันวิ่งไปนะครับผมมันวิ่งไป ช่างมันนะครับผมช่างมันฉันไม่แคร์เราจะไปดูกราฟของ shibainu กันดีกว่านะครับผม shibainu นะครับตอนนี้ตาม frame day ตาม frame เอส สี่ นะครับ เอส สี่ ก็ test โอเคนะครับไม่มีอะไรมากนะครับลุ้นกันต่อไปครับ shibainu โอ้โหนะครับไปอีกแล้วไปอีกแล้วนะครับผมสำหรับ shibainu นะครับก็เรียบร้อยครับ สวยงามมากหวังว่าจะบินขึ้นไปแต่แถวโซนนี้ได้เลยนะครับวันนี้ลุ้นกันต่อไป สี่หมื่นเจ็ดพัน นะครับ สี่หมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย นะครับสำหรับ shibainu นะครับหวังว่าให้มันไปได้นะครับเพื่อนๆนะครับก็แค่นี้ชิบะไม่ต้องดูอะไรมากก็ดูดูขึ้นก็ไม่ขายลงมาก็ไม่ค่อยซื้อนะครับจะไปดูอะไรมากมายโอเคครับเรียบร้อย Dogecoin เรียบร้อย Dogecoin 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 ไปแล้วจ้าโอ้โหนะครับแท่งนี้เกิดอะไรขึ้น Dogecoin โอ้โห Dogecoin ตกใจหมดเลยตกใจหมดเลยเดี๋ยวแอบไปดู future หน่อยเปิดเปิด future ทิ้งไว้แต่ Dogecoin โอ้โหนะครับเรียบร้อยครับ Dogecoin ก็เจ็ดร้อยดอลนะครับไม้นี้ผมจะถือนะครับไม้ Dogecoin ดอลไนไม่ว่ากรณีอะไรผมจะถือนะครับถือไปถึงจนถึงหนึ่งดอลนั่นแหละครับประมาณแสนแสนกว่าดอลลาร์นะครับผมก็เดี๋ยวจะปิดไม้อื่นด้วยนะครับก็ Dogecoin ไปแล้วนะครับ Dogecoin ไปแล้วจังซีมันต้องตอนครับผม Dogecoin มันเกิดอะไรขึ้นโอ้โหนะครับมีการทุบโมอยู่ไม่ทันได้ดูนะครับสามนาทีก่อนหน้านี้นะครับ test แล้วนะครับเพื่อน test แล้วนะ test แล้วคุณจำไว้นะคุณจำไว้นะถ้าคุณซื้อหกบาทต้องไปสิบสองนะถ้าเกิดคุณซื้อตอนหน้าบาทกว่าๆคุณได้ไม่ต้องถึงสิบสอง สิบเอ็ดกว่าก็ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับตามที่ผมบอกไว้นะครับ Dogecoin มันแช่มากี่ปีแล้วครับผมกี่เดือนแล้วครับแช่วับแช่วับอยู่นะครับเพื่อนเพื่อนโอเคนะครับคลิปนี้ก็รีบลงดีกว่านะครับไม่มีอะไรมากก็แค่อยากบอกว่า Dogecoin ตอนนี้มันสุดๆแล้วครับผมผมต้องกลับมาลุ้น Dogecoin ต่อนะครับเพราะว่าพอร์ตเราเนี่ยเรามาตั้งแต่นู่นไม่อยากจะพูดนะครับผมเจ็บคอนะครับ Dogecoin ต้องไปต่อนะครับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับโอ้เดี๋ยวแวะไปดูบิตคอยก่อนนะครับบิตคอยขึ้นเปล่าอ๋อบิตคอยอยู่ที่สี่หมื่นแปดสี่หมื่นบิตคอยก็ทำท่าจะไปเหมือนกันนะเพื่อนทำท่าจะไปนะทำท่าจะไปนะแต่ตอนนี้บิตคอยถ้าพี่ใหญ่โอเคแล้วตัวลูกก็จะวิ่งต่อได้ไม่จำเป็นต้องรอตัวแม่นะครับเพื่อนๆนะครับผมโอเคครับคลิปนี้ก็ขอให้โชคดีครับผมยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมสวัสดีครับ